โอ้โห เมื่อสักครู่ชิมไปหลายไม้คุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยมาก และยิ่งไปยืนหน้าเตาแล้วก็แบบคุยไปชิมไปเนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้เรื่องของความอร่อย แล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่ากลิ่นเนี่ยมันแบบ มันมีความชวนให้กินตลอดเวลาใช่ไหมครับ แล้วเมื่อกี้เห็นวิธีการย่าง
ใช่ค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะการย่างไม่ยากเลยเราจะมีวิธีการย่างวิธีการขายวิธีการจัดหน้าร้านให้ค่ะ
ก็คือมีการสอนทุกอย่าง เพียงแต่แค่สั่งแค่
เริ่มต้นเพียงแค่500ไม้ค่ะ
เริ่มต้น 500 ไม้คุณผู้ชมครับ เงินลงทุน 3,000 บาท
3,000 บาท
ก็จะได้ทั้งความอร่อยของเนื้อโคขุนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของวิธีการย่างได้ครบทุกอย่างเลย
ได้ครบทุกอย่างค่ะ
แล้วเรื่องของน้ำจิ้มเนี่ย อันนี้ก็เป็นสูตรเด็ดเมื่อกี้ได้จิ้มแล้วมันก็จะอร่อยไปอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปกติของเราเนี่ยเนื้อของเราเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเพราะว่าหมักครบรสมาแล้ว
ครับผม
ค่ะในส่วนของน้ำจิ้มเนี่ยเราทำเสริมขึ้นมาเพื่อบางคนเขาติดทานน้ำจิ้มอะค่ะ
อันนี้คือเราจะไม่รวมอยู่ใน
ไม่ได้รวมอยู่ในเซต3,000
เซ็ต 3,000 ใช่ไหมฮะอย่างปกตินี่เราขายขวดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ ขวดละ30 บาทค่ะ
ขวดละ 30 บาทนะครับเป็นน้ำจิ้มนี่เขาเรียกว่าน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมฮะเขาเรียกว่าน้ำจิ้มแจ่วก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ใช้ได้คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าสุดยอดนะครับ
ใช่ค่ะน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
ทีนี้เรื่องของการทำธุรกิจใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมานี่ก็ทำมาหลายอย่างแล้ว พอเรามาทำเรื่องของ เนื้อย่างนี่ครับ เรามีอุปสรรคและปัญหาอะไรบ้างครับ
อุปสรรคก็คือตอนแรกทำไม่ทันนะคะ
ครับผม
ผลิตไม่ทันออเดอร์ล้น เราจึงได้คิดวิธีว่าจะทำยังไงให้ สินค้าของเราเพียงพอต่อลูกค้า
ก็คือทำยังไงให้ผลิตได้เยอะขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพอดีแฟนเป็นคนเก่งเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ค่ะเป็นในเก็บช่างก็คือออกแบบให้เขาทำเครื่องเสียบเนื้อ
ครับผม ก็คือมีเครื่องเสียบเนื้อเลยใช่ไหมครับแล้วยังใช้คนอยู่ไหมฮะ
เครื่องเสียบ ใช่ค่ะ จะเป็นตัวนี้จะเป็น auto กึ่ง manual ค่ะ
อ๋อก็คือ
ก็คือยังต้องใช้คนอยู่
ลักษณะจะให้คนจัด แล้วเครื่องเขาก็เสียบ
ใช่ค่ะ เสียบ ก็คือกำลังผลิตก็คือ มากเพิ่มขึ้น ปกติเราใช้คนเสียบเครื่องจะเพิ่มขึ้นมากกว่าประมาณ3 เท่า
3 เท่าใช่ไหมครับอย่าง
ใช่ค่ะ
ปกติเนี่ยถ้าเกิดคนเสียบเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราได้ประมาณสักกี่ไม้ครับ
คนเสียบประมาณวันหนึ่งประมาณ20,000กว่าไม้ค่ะ
ขนาดคนเสียบคุณผู้ชม 20,000 กว่าไม้ แต่พอเรามีเครื่องมาปุ๊บเป็นไงฮะ
เราทำได้ประมาณ60,000ต่อวัน
ทุกวันนี้เป็นไงครับทุกวันนี้คือลูกค้าเนี่ยมีทั้งหมดกี่สาขาแล้วครับเนี่ย
ศูนย์ของเรามีจำทั้งหมด8สาขาค่ะแต่
ครับผม
ลูกค้าของเราเนี่ยมีประมาณ300กว่าสาขาขึ้นไป
ธุรกิจเรื่องของอิ่มเอมเนื้อย่างโคขุนเนี่ยก็เป็นอีกธุรกิจที่น่าสนใจคุณผู้ชมอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้มีทั้งหมดกี่ไม้ครับเนี่ย
มีทั้งหมด25ไม้ค่ะ
25 ไม้โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะนี่ถ้าคิดเป็นกิโลเนี่ยผมว่า
ค่ะ
คือจับแล้วเนี่ยได้สัก500 กรัมได้ไหมครับเนี่ย
ค่ะประมาณ625 กรัม
แล้วก็ทีนี้เรื่องของแผนการตลาดในอนาคตยังไงบ้างครับ
คือเราจะทำสินค้าเกรดพรีเมียมค่ะ
เกรดพรีเมียมก็คือเป็นเนื้อเลยฮะ
ใช่ค่ะเป็นเนื้อล้วนไม่มีมันค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับสินค้าเกรดพรีเมียมเป็นเนื้อล้วนไม่มีมันเลยครับ
ใช่ค่ะ
ขายไม้เท่าไหร่ครับ
ขายไม้ละ20 บาทค่ะ
โอ้โห ไม้20 บาท
ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเนื้อที่เป็นเกรดพรีเมียมเนี่ย มันแพงมากเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ผมเคยไปที่ญี่ปุ่นคุณผู้ชมครับก็ไม่ใหญ่อะใหญ่กว่านี้นิดเดียวคุณผู้ชมครับโอ้ประมาณสัก1,000 เยน1,000 เยนก็300 บาทเนาะแต่คุณก้อยเนี่ยทำแค่ไม้ละ
ไม้ละ20
20 บาท
ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมว่าอันนี้ต้องอีกนานไหมครับเนี่ย
อีกประมาณ2 เดือนค่ะ
อีกประมาณ2 เดือนก็ประมาณสัก พฤษภา
ค่ะพฤษภา
นะ พฤษภาเนี่ยก็จะได้ชิม เนื้อเกรดพรีเมียมนะครับซึ่งโหอิ่มเอมเนื้อย่างโคขุนเนี่ยทำได้
เกรดพรีเมียม ค่ะ
แล้วมีช่องทางไหนครับ
ตอนนี้เราทำการตลาดผ่านแอปพลิเคชันค่ะ
แอปพลิเคชันนะครับ
จะเป็นแอปพลิเคชันของอิ่มเอมเนื้อย่างเลย
ครับผม
ก็คือลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าทางแอปได้เลย ก็คือจะมีข้อมูลสินค้าให้ลูกค้าดูด้วยในแอป ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันจะมีส่วนลดและคะแนนสะสมให้ด้วยค่ะ
โอ้โหนี่คุณผู้ชมครับเป็นไงครับ ยุคนี้คือไม่ต้องแบบมาโทรสั่งเลยใช่ไหมแค่เข้าไปแอปแล้วก็อยากได้อะไรกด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 ปุ๊บทุกอย่าง
ไม่ต้องโทรสั่งแล้วค่ะ กด ใช่ค่ะ อยู่ในนั้นหมดเลย
จับจ่ายกันตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ส่งให้ถึงกันเลย
ส่งให้ถึงที่เลย
โอ้โห แล้วเรื่องพูดถึงการส่งเนี่ยเรายุ่งยากไหมฮะสมมติว่าเราอยู่ต่างจังหวัดเนี้ยแล้วตรงนั้นมีศูนย์กระจายสินค้าอาจจะไม่ใช่จังหวัดนั้นแต่อีกจังหวัดหนึ่งอะไรอย่างงี้ครับ
อ๋อก็คือเราจะให้ศูนย์ที่กรุงเทพเป็นคนจัดการ
มันจะส่งเร็วไหมฮะ
ก็คือจะส่งทางรถทัวร์หรือรถตู้ค่ะ
ครับผม ครับผม
แต่ก็คือส่งตอนเย็นรับของตอนเช้าอีกวันหนึ่งเลย
โอ้โหก็จะแพ็คน้ำแข็งอย่างดีเลย
ใช่ค่ะแพ็คกล่องโฟมแพ็คสุญญากาศ
ก็คือไม่ต้องกลัวว่าสินค้าจะเสียหายใช่ไหมครับเพราะว่าเราทำแล้วทุกอย่างมันต้องดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมครับ มีทำเลดีเนี่ยมีทางออกแน่นอนครับทีนี้ทำงานมาก็เรียกว่านานแล้วฮะ
ค่ะ
คุณก้อยมีข้อคิดอะไรครับในการทำงานถึงประสบความสำเร็จครับเนี่ย
ข้อคิดของก้อยก็คือ นกที่ตื่นเช้า มักจะได้หนอนที่ดีกว่าไข่
ครับผม
ก็เหมือนใครที่ตั้งตัวไว ก็จะได้โอกาสที่ดีกว่าก็เหมือนว่า
เรียกว่า ใครที่เริ่มต้นทำก่อน
ใครที่ตั้งเริ่มต้นไวก็คือจะมีโอกาสที่มากกว่า
ครับผม นี่ฮะคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสนะครับเริ่มตั้งต้นไวครับก็จะมีโอกาสที่ดีกว่านะครับนี่ฮะทีนี้ย้ำอีกทีครับเรื่องของแฟรนไชส์ไม่มี
ไม่มีค่าแฟรนไชส์ค่ะ
เริ่มต้นที่
เริ่มต้นเพียง 3,000 บาทค่ะ
3,000 บาทสั่งมาครับ 3,000 บาทจะได้
เนื้อ500 ไม้พร้อมป้ายไวนิลแนวตั้งแนวนอนป้ายราคาค่ะพร้อมเคล็ดลับวิธีการขายการย่างการจัดหน้าร้านให้ด้วย
500 ไม้ ครับผม โอ้โหได้หลายอย่างมากคุณผู้ชมครับทีนี้อยากรู้แล้วว่าช่องทางการติดต่อครับติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับคุณก้อยครับ
ใช่ค่ะ ติดต่อได้ใน LINE บริษัทนะคะ LINE @APinterfood นะคะหรือเบอร์โทร 022664 ค่ะ
นี่ฮะแล้วก็มี Facebook ไหมครับ
เฟซบุ๊กอิ่มเอมเนื้อย่างโคขุนค่ะ
นี่ฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจครับก็ลองเข้าไปที่ Facebook ก่อนก็ได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ไปดูเรื่องของหน้าตาสินค้าเรื่องของกรรมวิธีแล้วก็เรื่องของแบบธุรกิจที่เขาจัดวางว่ามันจะไปได้สวยขนาดไหนเนี่ยก็ลองเข้าไปติดตามดูก่อนนะบางคนที่จะลงทุนแล้วเราก็ต้องแบบศึกษากันนิดนึงใช่ไหมครับนี่แล้วคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกธุรกิจที่น่าสนใจครับสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นสายเนื้อครับอิ่มเอมเนื้อย่างโคขุนครับธุรกิจนี้ไปได้สวยแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณก้อยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละคุณผู้ชมครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีโอกาสนะครับ มีทำเลดีๆครับอย่าพลาดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมพลาดเนี่ยธุรกิจนั้นอาจจะไปไม่ได้สวยครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นก่อน
เราก็มีโอกาสก่อน
นี่คุณผู้ชมครับวันนี้สุดยอดครับ คุณผู้ชมครับเป็นไงครับกับธุรกิจนี้ครับเนื้อย่างครับของอิ่มเอมเนื้อย่างโคขุนครับก็เป็นอีกธุรกิจที่น่าสนใจครับลงทุนแค่หลักพันครับแต่รายได้นี่เป็นหลักหมื่นนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจครับก็เข้าไปดูของอิ่มเอมเนื้อย่างโคขุนได้ครับรับรองครับธุรกิจนี้ไปได้สวยแน่นอนครับแล้ววันนี้ครับเราต้องขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนใจดีครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กครับทานทุกวันให้สุขภาพแข็งแรงครับเครื่องดื่มไอซ์เบิร์กครับดื่มทุกวันให้สดชื่นกับร่างกายครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดีครับและยังมีน้ำสมุนไพรครับน้ำดื่มตีผลาตรามีบุญครับคุณผู้ชมท่านใดครับอยากจะดูการย้อนหลังครับเพื่อเข้าไปชมเคล็ดลับวิธีการทำงานทำเงินต่างๆครับก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage ทำงานทำเงินครับและสุดท้ายนี้ครับทางรายการก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งครับในการสานฝันการทำธุรกิจของคุณให้เป็นจริงได้โชคดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก